สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชม แปลงผักเคลนะคะ เนี่ยค่ะ ผักเคลค่ะ หรือคะน้าใบหยิกนะคะ ซึ่งเป็นราชินีแห่งผักใบเขียวค่ะ ได้รับฉายาว่าเป็น superfood นะคะ แปลงนี้ปลูกไว้ประมาณ 2 เดือนค่ะ ก็จะมีหลายต้นนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มีแปลงนี้มี 10 ต้นค่ะ 10 ต้นเนี่ยนะคะ ถ้าเราปลูกไว้ทานเองนะคะ เราก็พอกินค่ะ กินไม่ทันด้วยนะคะยังมีตรงนู้นอีก 1 แปลง ตรงนู้นก็มีหลายต้นอยู่ แต่ตรงนี้ก็จะ โตเร็วขึ้นมาหน่อยแปลงตรงนู้นเพิ่งปลูกมีไดโนเคลด้วยนะคะ ส่วนตรงนี้ ตอนนี้เป็นตอนเช้าค่ะ ประมาณ 6 โมงเช้าเกือบเกือบ 7 โมงแล้วนะคะ ทีนี้ก็อาจจะแสงน้อยหน่อย อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ค่ะ นี่คือต้น เคลนะคะ ที่มีอายุ 2 เดือนค่ะ สวยไหมคะ อย่างงามเลย ดูสิคะเนี่ย ดูต้นนี้ต้นเดียวนะ เนี่ยดู ต้นเดียวนะคะเนี่ย ต้นอย่างใหญ่เลย เห็นไหม ต้นเดียวงามงามเนี่ย นี่ก็ต้นเดียวงามงาม แล้วก็ต้นนี้ด้วยเนี่ย อย่างงามงามทุกต้นเลยนะคะ ส่วนข้างหลังนี่จะเป็น Scarlet Kale ค่ะ เป็นเคลสีม่วงนะคะ อันนี้ เพื่อนบางคนถามว่า เอาเมล็ดพันธุ์มาจากไหนสนใจค่ะ ดิฉันซื้อเมล็ดพันธุ์ที่จากร้านการเกษตรที่เป็นซองซองประมาณ 25 ถึง 30 บาทเนี่ยนะคะ10 ต้นเนี่ยอยู่ในซองเดียวกันค่ะ แต่อาจจะ หยิกหยิกหยิกมาก ต้นนี้หยิกมากนะคะ ต้นนี้หยิก น้อย ต้นนี้หยิกปานกลาง หยิกปานกลาง ในซองเดียวกันเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกต้นจะหยิกได้แบบนี้นะคะ อันนี้หยิกมากเลยค่ะ สวยมากเลยเห็นไหมคะ สวยๆ ซองอันนี้ก็เป็นซองเดียวกับต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็เป็นหยิกปานกลางค่ะ หยิกปานกลาง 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 อันนี้จะเป็นหยิกน้อย ก็เป็นเคลเหมือนกันนะคะ บางคนบอกว่า จะซื้อเมล็ดพันธุ์ได้ที่ไหนไปซื้อที่ร้านการเกษตรเลยนะคะ มีทั้งพันธุ์เจียไตแล้วก็พันธุ์ สอนแดงแล้วก็ หลายพันธุ์ค่ะจำไม่ได้นะคะ ดิฉันส่วนใหญ่ดิฉัน เพาะเนี่ยนะคะ จะเพาะ ใส่ต้นกล้าไม่กี่เมล็ดนะคะ แล้วก็จะมา เอาลงดินทีหลังค่ะ เนี่ย น่าภาคภูมิใจใครที่บางคนนะเขาจะมีกลุ่มของ Kale นะคะกลุ่มคนปลูก Kale เนี่ยค่ะก็ประเภทแบบบ้าปลูก Kale จริงๆเลยนะคะดิฉันก็บ้าปลูก Kale ค่ะ ปลูกแล้วก็กินไม่ค่อยทันหรอกนะคะ ทีนี้ Kale เนี่ย กินได้ทุกวันเลยนะคะวันหนึ่ง 2-3 ใบจะเอาไปปั่นจะเอาไปผัดน้ำมันหอยจะไปผัดราดหน้าหรือจะไปทำสลัด ก็ได้ทั้งหมดเลยค่ะมีคุณค่าทางอาหารมากเลยมีแคลเซียมสูงนะคะมีวิตามินสูงแล้วก็ มีสารต้านอนุมูลอิสระซึ่งต่อต้าน มะเร็งได้ด้วยนะคะเนี่ยค่ะลองมาปลูก Kale กันนะคะเนี่ย ปลูกแล้วนะกินดีแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราปลูกเองเราไม่ต้องไปซื้อมันก็จะทำให้เราแบบ แน่ใจได้สนิทใจว่าผักพวกนี้ ไม่มีสารเคมีตกค้างนะคะเนี่ยงามมากเลยนะคะงามงาม ต้นนี้งามมากเลยเห็นไหมคะเนี่ย เวลาดู Kale ดูเนี่ยไม่มีเพี้ยเลยเห็นไหมคะ ใบงามมากเลย ที่บ้านไม่ได้ใช้สารเคมีนะคะแต่เราใช้สารชีวพันธุ์ซึ่งเป็นเชื้อราชนิดหนึ่งเป็นเชื้อราดีที่จะไปทำลายพวก หนอนที่วางไข่เงี้ยก็ จะไม่เป็นอันตรายต่อคนนะคะ งามมากเลยดูสิต้นอย่างใหญ่เลยเนี่ย ใหญ่มากเลยเห็นไหม ต้นเนี้ยทีนี้เวลาที่เราเก็บเราก็หมั่นเก็บไปทานไม่งั้นใบข้างล่างจะแก่เราก็ตัดใบข้างล่างก่อนเนี่ยนะคะ เดี๋ยวตัดนะคะ เราก็ตัดใบข้างล่างเนี่ยก่อนค่ะ ไม่ต้องตัดชิดต้นเกินไปนะคะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นเชื้อรา เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ไม่มีเพี้ยใต้ใบเลย ไม่มีหนอนด้วยใบยังงามเลย กินวันละ2 ใบ 3 ใบก็พอ นะคะอันนี้ค่ะ แล้วก็ ตัดใบล่างๆนะคะไม่งั้นใบข้างล่างก็จะแก่เกินเนี่ยงามงาม ถ้ากินไม่ทันก็ กินไม่หมดก็ใส่ถุงไว้ก็ได้ค่ะ วันละ3 ใบดีต่อสุขภาพนะคะ นี่ก็อีกต้นหนึ่งค่ะ Kale ใบนี้ดูแลไม่ทั่วถึง ใบนี้ก็จะมีเพี้ยอยู่เห็นไหมคะเนี่ย อันนี้มีเพี้ยนะ บางทีใบมันจะอับมุมแล้วเราฉีดพวกสารชีวพันธุ์ไปไม่ทั่วถึงนะคะก็มีบ้างนะคะอันนี้ก็จะ เอาใส่ตะกร้าแยก นะคะเนี่ยค่ะ ที่ดิฉันบอกว่าบางทีมัน เรา ดูแลไม่ทั่วถึงเพราะว่าอยู่ข้างในอย่างเงี้ยนะคะ ก็ตัดแต่งออกบ้าง ใบไหนที่แก่เกินไปก็ไม่ได้กินนะคะ เอาไปให้แพะ ใบนี้อ่อนเราก็เก็บไว้ทานเอง นะคะ ต้องตัดแต่งให้ลำต้นโคนต้นโปร่งแล้วก็แสง ส่องถึงแล้วก็อากาศถ่ายเทนะคะไม่งั้นก็จะเกิดเชื้อราได้ง่ายค่ะ มันดูทุกวันนะคะ มันดูทุกวันค่ะถ้ามีต้นหญ้าก็ถอนบ้างนะคะ เนี่ยถ้ามีพวกวัชพืชต้นหญ้าพวกนี้นะคะก็ถอนทิ้งนะคะ พวกนี้มันจะมากับพวกมูลสัตว์ปุ๋ยคอกเนี่ยปุ๋ยขี้วัวเนี่ยนะคะพอเราเอามาหว่านมันก็จะมา ขึ้น แย่งสารอาหารนะคะ เราก็ถอนดึงบ้างค่ะ บางทีก็ไม่หมดหรอกนะคะไม่ชนะ เนี่ยค่ะง่ายๆ พาชม ผักเคลนะคะ อีกอันหนึ่งก็คืออันนี้ค่ะ อันนี้เป็น Kale สีม่วง ใบนี้แก่แล้วแต่ไม่มีเพี้ยนะคะ ก็จะไปให้แพะกินค่ะ แพะที่บ้านเรานะคะแข็งแรงมากเลยเพราะว่าเคลเนี่ยมีแคลเซียมสูงกว่านมมากเลยแล้วแพะก็ขาแข็งแรงด้วยนะคะ คนก็แข็งแรงค่ะ อันเนี้ยนะคะ ตัดแต่งออกบ้างค่ะ ไม่งั้นมันก็จะเนี่ยถ้ามีต้นไม้ขึ้นอยู่นะ มีต้นหญ้าต้นไม้เนี่ยนะคะ ถอนทิ้งด้วยนะคะ คือการที่เราถอนให้ข้างล่างเนี่ย มันโล่งๆนะคะ ก็เพราะเพื่อป้องกันพวก แมลง นะคะแมลงเพี้ยเชื้อรามาหลบซ่อนอยู่นะคะ บางทีอันนี้เดี๋ยวต้องเอาอะไรมานั่นแหละเริ่มเป็นเชื้อราแล้ว เนี่ยนะคะเราต้องทำให้ต้นเนี่ยค่ะ โล่ง เขาจะได้อยู่กับเราได้นานๆนะคะ เดี๋ยวพาไปดูอีกแปลงหนึ่งแปลงนู้นนะคะ โอเคค่ะ พาไปดูแปลงนู้นค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งนะคะ เป็น อันนี้ก็เป็นแปลง Kale อีกแปลงหนึ่งนะคะ ต้นนี้ก็ประมาณ เดือนหนึ่งเดือนครึ่งค่ะ อันนี้จะเป็น Dino Kale เห็นไหมคะ สวยมากเลย Dino Kale หรือ Kale ไดโนเสาร์เพราะว่าที่เขาเรียกแบบนี้เพราะว่าหางมันเหมือนไดโนเสาร์ดูสิเนี่ย สวยๆ เนี่ย สวยมากเลย เนาะเนี่ย อันนี้ ใบอันนี้เอาไปทำน้ำสมูทตี้เมื่อวันก่อนเอาไปปั่นอย่างอร่อยเลย มีสารต้านอนุมูลอิสระป้องกันโรคมะเร็งได้ต้านเซลล์มะเร็งในร่างกายนะคะ มีคนถามมาขอซื้อดิฉันหลายคนเลยนะคะ แต่ว่าปริมาณมันยังน้อยอยู่นะคะ ก็ ถ้าเกิดว่าได้ขีดหนึ่งนะคะ ขีดสองขีดก็พอมี ให้ขาย แต่ส่วนใหญ่ดิฉันก็ไม่ได้ขายหรอกแบ่งปันนะคะ สายสุขภาพด้วยกัน นะคะ อันนี้ค่ะ นี่ก็ Dino Kale เหมือนกัน ใบสวยๆ จะมีตรงนู้นอีกต้นหนึ่งแล้วก็นี่เป็น Curly Kale หรือคะน้าใบหยิกนะคะ อันนี้เป็นแปลงที่สองค่ะ แปลงนู้นปลูกก่อนแล้วแปลงนี้ปลูกทีหลัง เนี่ย นะคะ วันนี้ก็พามาชม คะน้า Kale เพียงเท่านี้นะคะ ก็ถ้าใครสนใจวิธีการปลูกนะคะ ก็มาสมัครเป็นสมาชิกของช่องได้นะคะ ดิฉันก็ยินดีให้คำปรึกษาค่ะนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ